เดอะทอยซื้อรถเดือนเดียว เจ็ด คัน ทางด้านนักร้องที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์อย่างเดอะทอยธันวาพร้อมด้วยเพื่อนซี้โบกี้ไลออน โดยทั้งคู่มาเปิดใจผ่านทางรายการสามแซ่บซึ่งทางด้านสาวโบกี้เผยว่าหนุ่มทอยนั้นเครียดมากได้โทรมาถามว่าความสุขคืออะไรช่วงนั้นตนบ้าช้อปปิ้งอยากได้อะไรก็ซื้อ จึงว่าความสุขตนนั้นก็คือการช้อปปิ้งและเป็นสิ่งที่บำบัดใจ ถ้าไม่ได้ชาตินี้ก็ไม่รู้ว่าชาติหน้าเราจะได้ไปอยู่ไหน แต่ก็ควรมีวิจารณญาณในการฟังมากๆเพราะคนไร้สติสองคนคุยกัน แล้วสุดท้ายทอยก็โอเค จากนั้นไม่ถึงเดือนทอยโทรกลับมาหาตนอีกว่า เจอแล้วความสุข ทอยชอบรถก็ซื้อรถเป็นสิบคัน แต่ทอยโต้ว่าแค่เจ็ดคัน สาวโบเล่าต่อว่าก็คงจะเห็นตนซื้อเสื้อผ้าแบบซ้ำๆกันมีความสุขตรงไหน เลยลองไปซื้อรถ เมื่อถามว่ารถยังอยู่ไหมหนุ่มทอยเผยว่ายังอยู่ก็ขับไปมีทั้งซุปเปอร์คาร์สปอร์ตคาร์ทั่วไปเลย พร้อมทั้งว่าล่าสุดตนสั่งซื้อรถผ่านออนไลน์ อยากจะเอาเวลาไปคิดอย่างอื่นไม่อยากไปเอง จะได้ทำงานต่อ